สวัสดีครับ ชาวเซียน snooker สรุปผลแข่ง snooker รายการ British Open ปี 2025 นะครับ รายการเก็บคะแนนที่ 2 นะครับ ประจำฤดูกาล 2025-2026 รอบคัดเลือกรอบแรกนะครับ แข่งขันกันที่เลสเตอร์อารีนาเมืองเลสเตอร์ประเทศอังกฤษนะครับ โดยจะทำการแข่งขัน ระหว่างวันที่ 25 ถึง 28 มิถุนายน 2568 นะครับ แข่งขันระบบ 4 ใน 7 เฟรมนะครับ ส่วนรอบสุดท้ายนะครับ จะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 กันยายน 2568 นะครับ ณ เดอะเซ็นทรัลเมืองเซนแฮมนะครับ ประเทศอังกฤษนะครับชิงเงินรางวัลรวม 52,000 ปอนด์นะครับ หรือประมาณ 21 ล้านบาทนะครับ แชมป์จะได้รับเงินรางวัล 100,000 ปอนด์นะครับ รองแชมป์จะได้รับเงินรางวัล 45,000 ปอนด์นะครับ ผู้ทำเบรกสูงสุดนะครับ รับเงินรางวัล 5,000 ปอนด์นะครับ แชมป์เก่ารายการนี้ มาร์คเซลบี้นะครับ เอาชนะจอห์น ฮิกกินส์ 10 ต่อ 5 เฟรม ผู้ทำเบรกสูงสุดนะครับ maximum break 147 แต้มนะครับ มาร์ค อัลเลน ผลแข่งรอบคัดเลือกประจำวันที่ 25 มิถุนายน 2568 แข่งขันระบบ 4 ใน 7 เฟรมนะครับ มีดังนี้นะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ ยวนซื่อจิน เอาชนะเจมี่โจนส์ 4 ต่อ 3 เฟรม เสือบึ้งมาโกฟู เอาชนะสตีเฟนแม็กไกวร์ 4 ต่อ 3 เฟรม ไรอันเดวิส เอาชนะเจมี่โรเบอร์สัน 4 ต่อ 3 เฟรม เฮริไทเฮีย เอาชนะเคนโดเฮอร์ตี้ 4 ต่อ 3 เฟรม แจ็คสันเพจ เอาชนะเอเลียสเลสเซอร์ 4 ต่อ 2 เฟรม เชิงกาวาย เอาชนะโจนัสลู 4 ต่อ 1 เฟรม เลียมเดวิส เอาชนะจิมมี่ไวท์ 4 ต่อ 2 เฟรม แอชลีย์คาร์ตี้ เอาชนะอเล็กซานเดอร์เซนบาเคอร์ 4 ต่อ 2 เฟรม ลุยโคตเอาชนะจอร์แดนบราวน์ 4 ต่อ 3 เฟรม มิเชลแมน เอาชนะหวังยู่เฉิน 4 ต่อ 3 เฟรม สกอตต์โดนัลสัน เอาชนะ อิสพรีสิงห์ชาดา 4 ต่อ 2 เฟรม แจ็คลิสซอสกี้ เอาชนะเลียมไฮฟิลด์ 4 ต่อ 3 เฟรม ต่อไปเป็นตารางแข่งประจำวันที่ 26 มิถุนายน 2568 นะครับ มีโปรไทยลงแข่ง 1 คนนะครับ จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา 16.00 น นะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ คลายเกอร์บาซานีพบกับช้างปิงยี่ ชีซือพบกับฟลอเรียนนูเลอร์ หลิวฮงยูพบกับอึงออนยี ต่อไปช่วงเวลา 19.00 น นะครับ เฟอร์กัสควินพบกับเกาหยาง เฮิร์กกัวเฉียงพบกับฟารัตอาจาอิบ สตีเฟนโฮเวิร์ดพบกับซันนี่ยาคนิกหรือซันนี่สายล่อฟ้า ต่อไปช่วงเวลา 4 ทุ่มตรงนะครับ ไมเคิลซูบาซิกพบกับ อูมุตดิกมี เลียมพูเลนพบกับเบนเมอร์เทน ไรอันเดย์พบกับสจวตบิงแฮม ต่อไปช่วงเวลาตี 1นะครับ กงเฉินจี้พบกับแจ็คโจนส์ เดวิดลิลลี่พบกับเลียมเกรแฮม คริสทอตเทนพบกับแอนโทนีโควัสกี้ อัปเดตผู้ทำเบรกสูงสุดนะครับ เซนจูรี่เบรก 140 แต้ม มาโกฟู รับชม snooker ให้สนุกขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของเราจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ